ในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมได้จะลองนะครับแกล้งใช้โปรนะครับหรือโปรแกรมแฮกกันดูนะครับผมเพื่อทดสอบสังคมนะครับแล้วลองดูนะครับปฏิกิริยานะครับของเพื่อนๆในเซิร์ฟเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีอาการกันยังไงถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับผม intro มา
What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.
ความรักเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ก็เพราะว่าถ้ารักมัน error นะก็ต้องไปเติม Robux เอานี่ไปราวาบัคที่รักนั้นไม่ error อย่างแน่นอนมีบริการกด game pass กด gift map ต่างๆอีกมากมายราคาที่ถูกสุดโหดจนรถต้องกระโดดลงน้ำ ที่ให้มาถึง rate 10ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ต้องรีบไปตามกันเยอะๆแล้วฮะมุงลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยเอาละครับขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่น่ารักชุกดุยทุกคนเลยนะครับผมโอ้ยอยู่กับผมเองครับไมกี้แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเองแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าผมเนี่ยจะใช้โปรจริงๆเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมภายในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้โปรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ผมเนี่ยก็แบบว่าโดนโปรเนี่ยล่าค่าหัวมาเยอะมากเลยนะผมก็พอจะแบบจับทางได้อยู่นะครับว่าการเคลื่อนไหวของโปรเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมก็จะลองมาเลียนแบบนะครับโดยที่แบบไปแกล้งเพื่อนๆในเซิร์ฟนะครับผมหลักๆเลยนะครับโปรที่เราเจอเนี่ยจะเป็นโปรล่าค่าหัวใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเน้นอาวุธที่ยิงได้นะครับหลักๆที่ผมเห็นจะเป็นคาบูชะคาบูชะแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะแบบบินอยู่บนหัวเราสมมติว่าอันนี้เป็น player นะเนี่ยมันจะบินอยู่บนหัวเราแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะดีดติ้วติ้วติ้วอ้าวไม่ดีดเนี่ยมันจะดีดอย่างเงี้ยอยู่บนหัวเราใช่ไหมนี่ซึ่งผมเนี่ยก็จะลองไปทำแบบนี้นะครับแกล้งเพื่อนๆในเซิร์ฟเนี่ยดีดแบบนี้ดูนะครับผมให้เขาเนี่ยหาว่าผมเป็นโปรนะครับดูว่าภายในวันนี้เนี่ยเราจะแกล้งนะครับเพื่อนๆในเซิร์ฟได้สำเร็จหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยผมเนื่องจากรูปร่างของผมเนี่ยไม่เหมือนกับคนใช้โปรเลยนะครับผมอีกอย่างตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ V เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเปลี่ยน accessory ก่อนนะครับผมแล้วก็ย้ายไปในเซิร์ฟธรรมดากันเลย
2,000 years later.
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนในส่วนของอวตารนะครับผมเป็นผู้ที่เรียกได้ว่า <laughs> เหมือนเป็นแพะรับบาปในการใช้โปรเลยนะครับผมถ้าเกิดเจอเบคอนเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นใช้โปรซึ่งเรานะครับผมอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวนะทำไมเขามารุมตุ้มผมอย่างนี้หรือว่าเขาอะไรนี่เดี๋ยวเฮ้ยนี่เราลองแกล้งคนนี้เลยเจอคนนี้นะครับอาบูชามาครับปึ๊บทำทรงครับทำทรงโดด <laughs> เดินหนีเรามันต้องอยู่ด้านในอ่ะผมกลัวว่าออกไปข้างนอกแล้วแบบผมจะสุยโดนสุยตายอ่ะไม่กล้าออกไปเลยเดี๋ยวเรานี่เอ้ยเขาฟาร์มอยู่เหรอได้นะได้นะเขาฟาร์มอยู่ได้นะไอ้นะผมอันนี้ผมเลือกฝั่ง marine เลยนะ <laughs> กลัวแบบฝั่งตัวสัตว์แล้วตายนี่เราไปแบบนี้เนียนเลยครับเพื่อนๆเราต้องอยู่บนหัวปุ๊บติ้วติ้วติ้วดีดติ้วเฮ้ยเฮ้ยเปิดแชทด้วยเปิดแชทด้วยติ้วตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ยเฮ้ยนี่มาครับไล่ครับปุ๊บ เฮ้ยไม่สนใจเราเลยอ่ะ <laughs> สนใจเราหน่อยดิมุงเอ้ยนี่ไงเราเจอคนตรงนี้พอดีเลย เนี่ยผมนี่ปุ๊บปุ๊บเราทำท่ายืนนิ่งทำท่ายืนนิ่งนิดนึงให้เหมือนโปรดูนะดูตัวใส่ครับยิงหัวครับปุ๊บยิงหัวครับยิงหัวครับ ยิงหัวครับปุ๊บ ยิงหัวครับเป็นไงยิงไงนายอะไรนายอะไรนี่เขากำลังสนใจเราปุ๊บ นี่เลยนี่เลยปุ๊บ เหมือนไหมเหมือนไหมเขาสนใจเราไหมอ่ะสนใจเราไหมอ่ะนายใช้พระแบกดันได้ไหมโอ้โห เขาไม่เล่นกับเราเลยอ่ะ นี่ไงเนียนปุ๊บเนียนไหมเนียนไหมเนียนไหม เนียนไหม นี่เขาไม่สนใจเขาไม่รู้หรอเอ้ยไม่เหมือนหรอเอ้ยเอ้ย นี่เนี่ยเขาไม่พิมพ์เลยอ่ะ นี่ทำตั้งนานแล้วนะทำอะไร <laughs> ทำอะไร เอ้ยงงทำอะไรอีก ไม่เหมือนหรอโอ้ทำอะไร หน้าแตกเลยครับโอ้ยหาคนไม่ได้เลยเบื่อไอ้พวกคนรู้ทันอ่ะเดี๋ยวเราลอง warp ไปที่เกาะซอมบี้เนี่ยผมอ่ะเกาะยอดฮิตเลยที่ผมเจอโปรนี่ไงนี่ไงนี่ไงนะผมเฮ้ยอุ้ยทำไมเขาฆ่าหัวน้อยจังเลยไม่ใช่ฆ่าหัวน้อยเลือดเขาน้อยจังเลยเราไปแบบเนียนๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เสียงอะไรแปลกๆนี่เสียงอะไรแปลกๆอ่ะมาแล้วมาแบบเนียนๆครับเฮ้ยอันนี้เราคาบูชาอิงนะปั๊บปั๊บปั๊บที่นี่ comeback ไหมอ่ะ เอ้า น่าจะนะครับนี่ เขาใช้อันนี้หรอ ของคาตาคุริเขามาฟาร์ม mastery แน่เลยอ่ะอ่ะปึ๊บปึ๊บยิงครับยิงไปครับเนียนๆครับอันนี้ผมไม่ได้อัพค่ากันนะครับผมเพราะมันจะยิงไม่เข้านะครับยิงไม่เข้ามันแทบจะไม่มี damage แล้วแหละ นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บครับปึ๊บครับเป็นไง ยิงหัวครับยิงหัวครับยิงหัวอ้าวหาย <laughs> เขาไม่เล่นกับเราเลยอ่ะเอ้ยโอ้แกล้งใครไม่ได้เลยฮัลโหลอะไรกันครับเนี่ยต้องได้ดิวะลองไปดูเกาะเค้กอ่ะลองว้าไปที่เกาะเค้กนะครับผมเกาะเค้กคนก็เยอะเอ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยไอ้นี่มันโปรตัวจริงเลยนี่หว่า เอาโดนตีโดนตีเฮ้ยใช่เหรอวะมันโดนตีอ่ะ เอาเดี๋ยวนะ แล้วเหมือนเราโดนตีไปเนี่ย คืออะไรเขาตีเราเหรอ อย่าบอกนะว่านายไม่ได้อัพค่าหมัดอ่ะพวก นายไม่ได้อัพค่าหมัดแล้วนายจะตีเราเข้าเหรออย่างนี้ใส่เลยนะ เอ้า ฮัลโหลติด เอ้านายไม่อัพอย่างนี้สวยนะเสร็จเรานะ เอ้าเราใส่นายเลยนะ ไอโปตัวจริงไอโปตัวจริงนี่เป็นไง ไม่ใช่ไอโปตัวจริงไอโปตัวจริงเหรอโปตัวจริงเหรอตายเลย อ่ะอุ้ยเจ็บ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 ไม่ใช่ไม่เจ็บเช็ดเช็ดเจ็บอยู่นะ เฮ้ยไหนวะโปตัวจริงอยู่ไหนวะโปตัวจริงไปละเอาละตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับเราต้องจัดการโปตัวจริงแล้วครับบางอาจมาแย่งงานโปตัวปลอม ทำให้โปตัวปลอมนั้นไม่มีงานทำมาเลยตายเถอะไอตัวจริงตัวจริงอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงปุ๊บปุ๊บมันเร็วมากมันเร็วมากมันเร็วมาก มันเร็วมากมันเร็วมากมันเร็วมาก มาบ ตายเถอะไอโปตัวจริงนี่แตก <laughs> คิวโปได้โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเหยื่อหนึ่งคนเอาแล้วโอชะมาครับทำท่าโดดยิงครับปุ๊บโดดยิงครับโดดยิงครับ ยิงครับโดดยิงครับโอ้ยเดี๋ยวคนเยอะจังเลยเขาทำอะไรกันอ่ะนี่ไงโดดยิงเอ้ยโดดยิงโดดยิงโดดยิง โดดยิงครับโดดยิง โดดยิงครับโดดยิง โดดยิงครับโดดยิงเอ้ยอย่าลืมเปิดช่องแชทด้วยเปิดช่องแชทด้วย โดดยิงครับโดดยิงโดดยิงครับโดดยิง ยังไง โดดยิงครับโดดยิง โดดยิงครับโดดยิง ปั๊บเนียนไหมเราเนียนไหมนายเนียนไหมเราเนียนไหม เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนะเพื่อนผมสแปมกระโดดรัวๆเลยเขาไม่พิมพ์เลยเหรอ อยากเห็นปฏิกิริยาเขาไม่พิมพ์อะไรเลย เฮ้ยปั๊บยิงยิง ยิงอ้าวไม่สนใจ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยเลยฮะมง <laughs> เขาทำอะไรกันอ่ะเขากันอันนั้นกันอยู่เหรอใช่ป่ะกัน pirate เหรออ๋อ pirate นั่นจะ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยเลยฮะมงว้าไปที่ไหนดีอ่ะเกาะเค้กเกาะเค้กมาเกาะเค้กมีคนฟาร์มหรือเปล่าเกาะเค้กไม่มีฟาร์มหลังจากที่ผมนะครับผมเสียเวลาหามันนานมากเนี่ยผมรู้สึกว่าโลก3อาจจะไม่เหมาะนะผมเพราะว่าการรวมตัวของผู้คนเนี่ยมันน้อยเกินไปผมเดี๋ยวเราจะลอง warp นะครับผมไปดูที่โลก2กันแล้วกันนะฮะไปดูโลก2กันว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะรวมตัวที่แมนชั่นก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับที่โลก2ฟึบเรียบร้อยครับมาโลก2แล้วก็ warp ไปที่คาเฟ่เลยครับผมมา warp ที่คาเฟ่อย่างนี้ครับแล้วก็เนียนเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาลอยอย่างเงี้ยไม่เล่นละอ้าวทำไมนายลอยอย่างงี้วะเฮ้ยนี่เอาเลยเนียนเลยครับปุ๊บ นี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับเนียนครับเนียนครับดีหัวครับดีคนนี้เป็นคนไทยคนนี้เป็นคนไทยแสดงว่าเราเล่นกับเขาได้เราเล่นกับเขาได้นะครับเราเล่นใช้โปรได้ นี่เอาเลยเอาเลย นี่เป็นไงเราเหมือนไหมพวกเราเหมือนไหมพวกเหมือนไหมพวกเหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนไหม นี่เราอุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้วนะสนใจหน่อยดิ นี่ เหมือนไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนไหม ไม่สนใจเลยอ่ะ โปเอ้ยนี่ไงนี่ไงสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วไอ้มีคนตกหลุมหนึ่งคนครับโปเอ้ยนี่มีคนตกหลุมหนึ่งโปเดี๋ยวเอาดูต่อนี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ใช่ เอ้ยมีคนตกหลุมหนึ่งคนแล้วครับเพื่อนๆแล้วเขาก็บอกเอ้ยอ๋อไม่ใช่ที่หลังเห็นไหมเนี่ยนะครับบอกโปรนะเอ้ยอ๋อไม่ใช่เอ้ยตกหลุมหนึ่งคนแล้วมานะครับโอเคเดี๋ยวเราหาต่อไปเลยครับคนไหนอีกนะครับที่ตกเราไม่กล้าออกไปข้างนอกไงเรากลัวโดนใส่ไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ยนี่ไงด้วยคนเยอะแยะเลยเอาเลยครับต้องเนียนแล้วแหละเพื่อนๆเฮ้ยมีคนพิมพ์ไทยเหรอเฮ้ยนี่พิมพ์ไทยพิมพ์ไทยนี่มันพิมพ์ไทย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 แสดงว่าเป็นคนไทยเราจะพยายามแกล้งคนไทยนะครับ นี่อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิง อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิงพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรไหมพิมพ์อะไรไหม อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิง อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิง อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิงเอาละวะไหนวะไม่มีแล้วมีแต่คนอยู่ข้างนอก อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิง อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิงปั๊บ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  อยู่บนหัวยิงอยู่บนหัวยิง ก็จะให้ออกไปข้างนอกให้ได้เลยไม่ไปก็โหลไปก็โดนตีดิเราจะนี่ไงนี่คนนี้คนนี้เอ้ยคนนี้มาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โปเป็นไงเหมือนโปไหมเหมือนโปไหมเฮ้ย อ่ะ <laughs> ไอ้นี่โดดเล่นกับเราเฉยเลย <laughs> สรุปไม่โปรละโดดเล่นด้วยกันเฮ้ยแกล้งเขาไม่ได้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่นี่ยิงเลยยิงเลยปั๊บปั๊บโปรเหมือนโปรไหมเหมือนโปรไหม นี่พยายามเหมือนแล้วนะเนี่ย เอาละเซิร์ฟนี้เป็นยังไงบ้างเฮ้ยเจอเบคอนเหมือนกันเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเบคอนตัวนี้เลือดเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยนายจะตายแล้วเหรอพวก ทำไมเลือดเอ้ย what นายมีการเคลื่อนไหวแปลกๆนะเฮ้ยเอาแล้วเราเนียนเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บ ลากหัวครับลากหัวครับปึ๊บปึ๊บนี่เลยนี่เลยเป็นไงเหมือนไหมเหมือนไหมเอ้าไม่เล่นด้วยเลยอันนี้ไม่เล่นด้วยเลยเฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะไปตีโรงงานกันเพื่อนๆ เราลองไปเนียนไหมไปเนียนโรงงานไหมเออเนียนโรงงาน แล้วก็ไปแบบทำท่ากระโดดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมแดดขึ้นไปด้านบนสูงๆครับโอ้ยเจ็บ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 ไม่ได้จะมาหาใครนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยนัวอย่างนัวเลยอะ ไม่กล้าเข้าไปแล้วเมื่อกี้เข้าไปคือเจ็บเลยอะ เข้าไปได้ไหม ไหนเขานัวน่ะ ป๊าบ บอกตรงว่าไม่อยากเข้าไปเลย อ่ะโรงงานเสร็จเรียบร้อยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนียนโปเลยเนียนเลยเนียนโปเลยครับปึ๊บเนียนโปเลยครับ นี่แหละนี่แหละยังไง นี่ครับเนียนไหมครับเนียนไหมครับเนียนไหมครับ โอ้ยโดนจับใจเย็น <laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ยเนียนโปนะเนียนโปไหมเลยเนียนเลยปุ๊บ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 เนียนเนียน เนียนไหมครับเนียนไหมผมเนียนไหมครับพี่ผมเนียนไหมครับพี่ ไม่มีใครสนใจเลยนะครับเขาไล่ตีกันอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ไล่ตีกันอย่างเดียวเลยครับสนใจโปหน่อยครับสนใจโปหน่อยครับ ดูเหมือนว่าจะไม่รอดนะครับการแกล้งเป็นโปรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาทีมงานมาช่วยผมบ้างแล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปหาน้องๆใน Discord เนี่ยมาเป็นตัวปั่นในเซิร์ฟนะครับผมบอกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันใช้โปรนะผมแล้วเราดูปฏิกิริยานะครับผมว่าการสุมไฟเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่านะผมเดี๋ยวตามไปดูเลย
A few moments later.
คนนี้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 โปรนะครับปุ๊บโปรใส่เลยครับ โปรยิงหัวใส่เลยครับเหมือนไหมครับเหมือนไหมครับ เฮ้ยโปรยิงหัวใส่ครับ โปรยิงหัวใส่ครับโปรยิงหัวใส่ครับ โปรยิงหัวใส่ครับโปรยิงหัวใส่ครับ โปรยิงหัวใส่ครับ โปรยิงหัวใส่ครับ โปรยิงหัวใส่ อี เหมือนไหมเหมือนไหมนาย เราไม่เหมือนเลยเหรอนายโอ้โหนายไม่สนใจเราเลยอ่ะ เฮ้ยเราทำท่าเป็นโปรแล้วนะ ตูมนี่เหมือนนี่ยัง เหมือนยัง เราเหมือนยังนาย นายไม่สนใจเราเลยเหรอ นายไม่สนใจเอ้ยเอาจริงปะเนี่ยเขาจะเอาจริงเหรอหยอกเล่นเราแค่หยอกเล่นนายเราสู้นายไม่ได้หรอกเรามีแค่ electric coil เองเราจะสู้นายได้ไงเรา นายก็เกินไป เราจะสู้นายได้ไงเรา นายจะเอาจริงเหรอเราไม่มีอะไรไปสู้นายเลย นี่เอาคนนี้เขาเอาจริงเหรอเพื่อน เอาจริงอ่ะเฮ้ยเกินไปเป้าเอาจริงเหรอเราไม่ได้จะสู้นะเราแค่เอาคาบูชาดีนายเอง <laughs> ผมว่าผมต้องเอาแล้วล่ะถ้าจะขนาดนี้นะ จริงๆไม่ค่อยอยากเอาเลยนะคนนี้ กะว่าจะไม่เอ้ยเอาวะไงอย่าหนีดินายเรามีแค่ electric coil เองเราจะสู้เลยได้แค่นี้ โยรุลืมไปมีโยรุด้วย ไม่ได้เคลือบฮาคิดีกว่าลืมไป จะเอาไงอะ ฮะ จะเล่นเป็นโปรดีๆไม่ชอบนี่ อยู่ไหน เดี๋ยววะหาไม่เจอไม่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นเหรอใช่ดิคนไหนอะอันนี้คือล่าสุด เอามาลินเหมือนกัน เออ เลยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอาครับล่าสุดใครไม่รู้ครับ นี่แตกเฉย ไม่ได้ตั้งใจนะกล่าวว่าจะมาแกล้งเป็นโปร เอาละครับตอนนี้นี่ครับผมมาอยู่เซิร์ฟนะครับที่มีทีมงานผมเนี่ยถึง2คนเลยนะครับจะเป็นในส่วนของนี่นะครับน้องเฟรมนะครับน้องลาเต้อันนี้คือ2คนที่เป็นทีมงานครับดูว่าจะปั่นสำเร็จหรือเปล่านะมาช่วยกันปั่นนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วผมก็ว่าไปที่ในส่วนของคาเฟ่ผมแล้วก็หาครับหาคนก่อน what the fuck นี่เหรอ เซิร์ฟนี่เหรอ ได้ป่ะได้ป่ะดิตุยตุยตุย ตุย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  สนใจแล้วเปล่าสนใจแล้วเปล่าคนนี้เป็นไงเฮ้ยนี่ไงนี่ไงทีมงานทำงานแล้วทีมงานพิมพ์ว่า hack แล้วนี่ทีมงาน1คนพิมพ์ว่า hack นะครับผม ทีมงานผมเนี่ยโอ้โหหน้าม้าจ้างมา นี่เฮ้ย เนียนต่อเอาเรื่องไงเป็นไง เฮ้ยนี่เขาโจมตีเราจริงจังวะเนี่ย โจมตีเราจริงจังวะเนี่ย นี่ เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ วะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บยิงครับยิงครับคนนี้เขาไม่พิมพ์ว่าอะไรนะแต่ดูเหมือนว่าเขาพยายามโจมตีเราหรือเปล่า คิดว่านี่เข้ามาข้างในต่อซ้ำต่อ นี่ แฮกครับแฮกครับแฮกครับปุ๊บเป็นไงครับ
2,000 years later.
เอาเลยครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับเข้าสู่โลก3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยไปโลก2นะครับผมเรียกได้ว่าตกใครไม่ได้เลยนะครับผมแบบว่าเขาอ่านทางเราออกหมดเลยนะครับว่าเราเนี่ยมันไม่ใช่โปรนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะครับผมจะลองนะครับมาหาในโลก3กันต่อบ้างนะผมเดี๋ยวผมต้องออกนี้ก่อนอันนี้ทีมงานผมนะโอเคครับ warp ไปที่ในส่วนของแมนชั่นนะครับผมแมนชั่นครับแล้วก็ลองดูผู้คนนี่ไงนี่ไงผู้คนเดี๋ยวเนียนครับเนียนโปรครับเนียนโปรครับดุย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  ดุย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 เนียนไหมเนียนไหม เนียนได้อยู่ไหมดุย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  ดุยดุยดุย อย่าให้โดดเยอะดิเหนื่อยเนี่ยอย่าให้โดดเยอะดิเหนื่อยเนี่ยอย่าให้โดดเยอะอย่าให้โดดเยอะเหนื่อยอย่าให้โดดเยอะเหนื่อย เฮ้ยอย่าให้โดดเยอะอย่าให้โดดเยอะเร็วเร็วเร็ว What เขางง ว่าเราทำอะไรโปไงไม่รู้จักโปหรอไม่เหมือนหรอ <laughs> ตกใครไม่ได้เลยอ่ะ ตกใครไม่ได้เลยอ่ะตกใครไม่ได้เลยนะผมเรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับแทบไม่สำเร็จเลยเพราะว่าเราตกใครไม่ได้นะครับตกได้แค่คนเดียวครับสำหรับภารกิจนะครับผมในการแกล้งใช้โปรนะครับผมหรือแกล้งเป็นโปรเนี่ยก็คงจะต้องเรียกได้ว่าล้มเหลวนะครับผมเพราะว่ามีคนที่ติดกับเราเนี่ยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วเขาก็แบบเอะใจนะครับผมรู้ที่หลังว่าเราเนี่ยไม่ใช่โปรตัวจริงเนี่ยผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเล่นไม่เนียนด้วยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแกล้งนะครับผมเป็นโปรหรือแกล้งใช้โปรนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปโปรตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.